สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ หัดวิ่งกับบังนินะครับ ก็วันนี้ เป็น EP ที่ 30 นะครับ ก็ เมื่อเช้าชั่งน้ำหนักแล้วนะครับ ตอนแรกเราตั้งเป้าว่า ภายใน 30 วันเราจะลดน้ำหนัก 3 กิโลแล้วครับ ก็ จาก 99 ก็ต้องเหลือ 96 นะครับ คราวนี้ ก็ถือว่าสำเร็จนะครับ ลดลงมา เหลือ 95 กิโลแล้วครับ ก็ลดมาประมาณ 4 โลแล้วครับ คราวนี้เดือนอีก 30 วันหลังจากนี้นะครับ ก็น้ำหนักก็ผมตั้งไว้อีก 3 กิโลแล้วครับ ก็คาดว่าวันที่ 60 นะครับ น้ำหนักจะเหลืออยู่ที่ 92 กิโลกรัมนะครับ ลุยครับลุย <laughs> เราลดแค่เดือนละ 3 โลพอ แล้วก็เรามีการเล่น ฟิตเนสด้วยนะครับ เพื่อที่จะทำให้แบบ กล้ามเนื้อมันไม่หย่อนยานนะครับไอ้ยาตามทฤษฎีทุกอย่างเลย ครับก็ <coughs> คืนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่มีบอลนะครับ เมื่อตอนเย็นนะครับ ผม ไปเล่นบอลมานะครับ แล้วก็กะจะไปสัมภาษณ์ท่านมังนะครับ แต่ว่า วันนี้แกเลี้ยงลูกครับ แกติดธุระนะครับ ก็ เล่นได้ประมาณ2เกมนะครับ แล้วก็รู้สึกว่ารองเท้ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็อาจจะต้องซื้อรองเท้าใหม่นะครับไอ้เชี่ย เพื่อสุขภาพนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด เราใช้รองเท้าไม่ดีเราแก่แล้วเราจะ ใส่นันยางเล่นเหมือนเด็กๆนี้ กล้ามเนื้อเราไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะเอาคลิป การเล่นฟุตบอล ให้ดูนะครับ ดูเล่นๆ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวผมไปฟิตเนสด้วย แล้วก็ ฟิตเนสได้ประมาณ 10-20 นาทีครับ แล้วก็กลับ <laughs> ครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับเราก็ทำตามโปรแกรมเดิมเรานะครับ ก็คือ วิ่ง 4 กิโลนะครับ แล้วก็เป็นวันที่ 30 แล้วนะครับ ถือว่าเราประสบความสำเร็จนะครับ เพราะว่า เราตั้งเป้าว่าเราจะทำเราก็ทำได้นะครับ ก็สำหรับ พรุ่งนี้ครับ ผมก็จะตื่น เช้าหน่อยนะครับ ตี 4เอาไปสักตี 5ก็ได้ครับ เพราะพรุ่งนี้วันหยุด ครับ ก็เดี๋ยว พรุ่งนี้เราเจอกันนะครับ ช่วงนี้ไม่มีบอลแล้วครับ ก็ผมไม่รู้จะคุยเรื่องอะไรดี ก็เอาเป็นว่า คุยเรื่อง ประวัติผมก็ได้นะครับ เพราะตอนเด็กๆเนี่ยผม ค่อนข้างทำงานหนักพอสมควรนะครับ ก็ ชีวิตก็ไม่ได้แบบ โรยด้วยดอกกุหลาบเท่าไหร่นะครับ <laughs> แต่ว่าผมนี้ดีอย่างหนึ่งก็คือผม คือสมัยก่อนมันไม่เหมือนสมัยนี้นะครับ เรา สมัยนี้อ่ะสมัยก่อนเขาอ่านหนังสือกันนะครับอ่านแล้วมันแบบสนุก สมัยนี้ผมว่าคนอ่านหนังสือเนี่ยมัน หายากขึ้นนะครับส่วนใหญ่คนจะติดโซเชียลนะครับแล้วก็ติดพวกมีคอมพิวเตอร์ก็เล่นคอมพิวเตอร์แล้วครับ แต่ว่าเนี่ยถ้าผมอ่านหนังสือเนี่ยผมก็ สามารถอ่านได้นะครับเพราะว่าผมเคยอ่านมาก่อนแล้วก็ จริงๆแล้วผมชอบที่จะอ่านหนังสือ แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยผมก็นั่งคิดว่า สักครั้งหนึ่งผมจะแต่งหนังสือขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ ผมเชื่อว่าจะต้องมีคนอ่านหนังสือที่ผมแต่งนะครับ ส่วนถ้าเกิดผมแต่งเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยผมก็มาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับไอ้จ้า <laughs> ครับสำหรับ เดี๋ยวจะพูดเรื่องศาสนาอิสลามนิดนึงนะครับก็ ใน3จังหวัดภาคใต้นะครับก็ส่วนใหญ่ก็คนส่วนใหญ่ก็เป็นมุสลิมนะครับ พอหลังจาก3จังหวัดขึ้นไปเนี่ยเราก็รู้อยู่ครับว่า มุสลิมก็จะน้อยลงนะครับก็ คราวนี้เนี่ยจริงๆศาสนาเนี่ยมันก็ มีอะไรที่น่าสนใจอยู่เยอะนะครับสำหรับมุสลิมใหม่ที่ สนใจแล้วครับก็เข้าไปดูได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ muslimok.com นะครับผมเป็นเจ้าของเว็บไซต์เองนะครับแล้วก็ จริงๆก็ ถ้ามีคำถามอะไรก็มาถามผมโดยตรงได้นะครับในคอมเมนต์ ซึ่งช่วงนี้คอมเมนต์เดือดมากเลยครับ แทบจะ นิ่งเลยครับ <laughs> ครับก็โอเคต่อไปก็จะคุยเรื่องการวิ่งนะครับก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยก็เราจะไปวิ่งกันแล้วก็ อาจจะมีการ ไปคุยกับนักวิ่งนะครับเช่นนัด โค้ชนัดเรานะครับเมื่อวานก็เจอครับเมื่อเช้าแต่ว่าไม่ได้คุยกันเท่าไหร่ พอดีผม2 วันนี้นอนเยอะครับนอนเยอะก็เลยปวดหลัง ไปวิ่งเมื่อเช้าแล้วก็ปวดมากนะพอดีท่านกุ้งก็แนะนำวิธีการคลายเส้นให้นะครับ ก็ช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับพอท่านกุ้งนี้แต่ก่อนแกเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องหลัง เขาก็ไปผ่าตัดที่มอ.นะครับก็ เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องการปวดหลังนะครับ <laughs> ก็ให้คำปรึกษาเรามา โอเคครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ว่างๆก็จะไปคุยกับโค้ชนัทนะครับโค้ชนัทอรุณยอดดีนะครับ ครับก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ ลุยครับลุยครับบังนิลุย ก่อนจะไปเล่นก่อนจะไปวิ่งเราก็เล่นกับแมวก่อนนะครับ ให้แมวเล่นใหม่ด้วย โอ้ย ตัวนี้ชื่อว่าไอ้ส้มนะครับไอ้ส้ม มันเป็นแมวที่ ส้มมันเป็นแมวที่น่ารักนะครับ น่ารักอ้อนคนนะครับส้ม นี่ไปวิ่งไหมลูก ไปครับพ่อ ทำไมไม่ไปไหนในช่วงนี้ ผมแก่แล้วผมอยากอยู่บ้านโอเคดีมากเลยหนู โอเคครับ ก็ คอยเจอกันพรุ่งนี้นะครับ ใครได้แชมป์
ต้องริเวอร์นั่นแหละ
นายแฟนลิเวอร์ใช่ไหม
ใช่
อ๋อโอเคโอเค บ้างแมนยูปีนี้ สัมภาษณ์หน่อย
รอดตกชั้นก็พอแล้ว
นายแฟนแมนยูใช่ไหม
ใช่
แล้ว
ใช่ใช่
รอดตกชั้นก็พอ
เอ้ย
ไม่เอาเยอะ
ไอ้ยะ เก็บคู่นะ
ไม่รู้เหมือนกันเตะบอล
<laughs> โอเค
ตามเสมอตามเสมอ
อันนี้ถ่ายผู้เล่นก่อนแล้วกัน
Kita ยิงก่อนนะเนี่ย
นี่ ไอ้มังไม่มามัง
มา โรงพยาบาลใช่ไหม
เนี่ยจะมาหามันหน่อย
ยูทูบเบอร์ยูทูบเบอร์
กระเด็นเลย เห็นแล้ว โอ้โหลูกนี้ ฮะ บอลโรงพยาบาลไม่ไปบอลโลกโรงพยาบาลจะไป โอ้โห เลยนะ โอ้โหมันเซฟได้ไงวะ
แก้ ข้างหลัง
ลองถ่ายดูนะว่าเป็นยังไง ไม่เคยถ่าย โอ้โห มาเซฟมาเซฟ ดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงแล้วครับเมื่อกี้ไป เล่นบอลมานิดนึงแล้วครับ ก็ เล่นได้2 เกมแล้วก็เดี๋ยว เราจะไปฟิตเนสกันต่อนะครับฟิตช่วงนี้ฟิตก็ฟิต <laughs> ไปเจอที่ฟิตเนสนะครับ เราจะไปหาโค้ชใหญ่กัน ไม่รู้อยู่หรือเปล่าวันนี้เราจะมาฟิตเนสกันนะครับ
ลูกได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
ออกจากโรงพยาบาลแล้วครับโอ้โห
ไอ้ยา
เจอกับวองจอมฟิตก็แน่นอนเลยวอง
เราเนี่ย เรานี่ไม่ฟิตอ่ะเราสู้นายไม่ได้อ่ะนาย
เอ้ยได้ไงโอ
อ๋อนายนี้ ทำคลิปทุกวันอ่ะอ๋อ
<laughs> ไอ้คนเดียวไหนก็วิ่งได้นะไม่น่าเชื่อเลย
ฮะ
โอ
เราปั่นจักร้ยานเราไม่ได้วิ่งนี่
โอเคโอเค
เราวิ่งไม่ไหว
<laughs> นายทำงานเป็นไงบ้าง
ฮะ
ฮะนายคงสนุกกับงานเป็นนะ
เราพูดไม่ได้เดี๋ยวนายไม่ออก
อ๋อ ใหญ่ไม่มาใหญ่ไปเนี่ย
ฮะใหญ่นี่นายมาดูนี่ดิ
อะไรเหล่า
มีโรงพยาบาลเบตงด้วย
คืออะไร
งบติดลบ
ติดลบ50 ล้าน
นี่ไง
ใช่ไหม
ใช่
แล้ว
59 ล้าน
โอเค โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับ บ้านแล้วนะครับไปละหมาดรีบไปละหมาด ก็เอาแค่เหงื่อนิดหน่อยพอ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปวิ่งกันนะครับ โอเคครับ ครับตอนนี้ก็ฟิตเนสเสร็จแล้วนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าหว่องจะตัวเล็กกว่าเราตอนนี้ หว่องตัวเล็กกว่าผมอีกนะครับ แต่ก่อนหว่องตัวเล็ก แต่ก่อนผมตัวเล็กกว่าหว่องเดี๋ยวนี้หว่องตัวเล็กกว่าผมนะครับ แสดงว่าที่ผ่านมานี่ เราอ้วนขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงนะครับก็ เดี๋ยวเราจะไปวิ่งบนเขากันนะครับ EP นี้ก็เป็น EP ที่30นะครับ ครับ เมื่อคืนก็ไม่มีบอลให้ดูนะครับ เมื่อคืนผมก็ปวดขาเหมือนกันนะครับก็เลยนวด น้ำมันนวดแล้วก็นอนแต่หัวค่ำนะครับ4 ทุ่ม ก็นอนแล้วครับ ก็เดี๋ยวไปครับไปวิ่งบนเขากัน ครับผม ไปกันได้เลย Let's go ดีครับ <laughs> วันนี้ วิ่งได้แค่2 กิโล แล้วก็ กล้ามเนื้อกระตุก
เอาจริงเหรอ นายกล้ามเนื้อกระตุก
<laughs> ต้องพักสัก อาทิตย์หนึ่งได้มั้ง
เราบอกแล้วนายต้องพักก่อน
เราน่าจะไปเล่นบอลเมื่อวานเล่นบอลมันหนัก
อืม สุขภาพแข็งแรงไปเล่นบอล
เล่นบอลเนี่ย ต้องเล่นบอลนี่มันหนักจริงนะอาจจะต้องหยุด
นายเล่นบอลกับใครอ่ะ
ทีมวัยรุ่น
อืมอายุ50ไปเล่นกับวัยรุ่น
<laughs> ก็อาจต้องพักสัก5 วันใช่ไหม
นายก็ต้องดูว่านายดีขึ้นเมื่อไหร่
น่าจะประมาณสัก5 วัน
ก็ไปกายภาพก่อนไปนวดก่อน
โอเค ก็ต้องอยู่วิ่งสัก5 วันพอดี วันนี้ก็ไม่มีบอลด้วย อาทิตย์หน้า ลิเวอร์พูลเจอใครนะ
โอ้ย5 นัดนี้ลิเวอร์พูลเจอทีมไม่แข็งเท่าไหร่
นัดหน้าเจอใคร
นัดหน้าเจอใครนัดหน้าเจอใครเจอฟอเรสต์
นอตติงแฮมฟอเรสต์โอ้โหสบาย
ใช่ไหมไม่แน่ใจอ่ะ
แมนยูเจอเอเวอร์ตันอาร์เซนอลเจอ
เพราะว่า สัปดาห์นี้มัน
สเปอร์
อาร์เซนอลเจอสเปอร์เลยเหรอ
แล้วก็อาทิตย์หน้าอาร์เซนอลเจอเชลซี มีโอกาสที่จะแต้มจะ
อ๋อ
แต้มจะตกลงมา
นี่เราถามจริงๆแล้วเนี่ยว่าแมนยูหวังแชมป์ไหมปีนี้
ไม่หวัง
ไม่หวัง
แต่ว่าหวังอันดับเสียอันดับ
แค่อยากจะไปแชมเปี้ยนลีกว่างั้นเถอะ
เขาเรียกว่าการพัฒนาทีละ step
ลิเวอร์พูล
ปีนี้เอาเสียอันดับปีหน้าขอแชมป์ไอ้ยา
เล่นที่แอนฟิลด์เจอฟอเรสต์
โอ้ย
เราว่า
ยำ
ไม่แต่ว่าอาจจะชนะ
ชนะอยู่แล้ว
ใช่ช่วงนี้จะบอกว่ายำก็คงยาก
ยำมาแหละ
เจอ PSV ในวันพฤหัส แล้วก็ อาทิตย์หน้านู้นวันที่30 เจอเยือนเวสต์แฮม
เยือนเวสต์แฮมโอ้ ถล่ม
แล้วก็ไป เย่าวันที่4ธันวาเจอซันเดอร์แลนด์
โอ้ยำอ่ะ
แล้วก็เจอลีด
โอ้
ชั่วโมงนี้อาจจะเป็น
อาร์เซนอลน่าจะลง
ลิเวอร์พูลที่ต้อง ทำตามมาตรฐานเก็บแต้มให้ได้
ใช่ใช่อาร์เซนอลกับแมนยู
5-6 นัดเนี่ย ก็จะมีโอกาสขึ้นไปอยู่หัวตาราง
อืม
เจอปา แล้วก็มีหนักๆหน่อยก็เจอไบรตันแต่ว่ายังเล่นที่แอนฟิลด์แล้วก็ไปเยือนสเปอร์ที่
แต่ว่ามีโอกาสที่ลิเวอร์พูลจะขึ้นจ่าฝูงอะไรแบบนี้เพราะอาร์เซนอลมันเจอโหด
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกตอนนี้ห่างอยู่ที่กี่แต้ม8แต้มใช่ไหม
เอ้ ย เอ้ย8 แต้มเองสบายชิวๆ เดี๋ยวอาร์เซนอลแพ้สเปอร์แพ้เชลซีก็6 แต้มละไอ้ยา
นายคิดอย่างนั้นนะไอ้มังก็คงไม่คิดอย่างนายอ่ะ
<laughs> ไอ้บังอ่ะ ไอ้บังนี่มันซุ่มนะ
ใช่มารอซ้ำ
เหรอ
ไอ้มังมารอซ้ำเพ
ในนี่มันอ่อน
ราะจริงๆอ่ะมันพลาดมาหลายฤดูกาลคือมันแบบ
มันอ่อนนะ ไอ้มังนี่มันอ่อน
ดีใจได้ครึ่งพอหลังคริสต์มาสก็เอาละ
ดีใจนานนะ
อาร์เซนอลเอาละเจ็บบ้างอะไรบ้างหลุดบ้างหลุดโค้งอ่ะแล้วก็แบบลองแชมป์
อันนี้ไม่ได้ว่านะมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
ใช่แล้วปีนี้ก็ต้องมาดูว่า อาจารย์มัง
อาจารย์มังจะได้ฉลองแชมป์หรือเปล่า
ใช่ฉลองแชมป์หรือเปล่า
20 ปีเอง ไม่นาน
อาร์เซนอลใช่ไหม อาร์เซนอลเหมือนดีนะเหมือนดีต้องดูเหมือนดีเดี๋ยวอาการเดิมๆก็จะมา
มันดีมันดี ไม่ปัญหาคืออาร์เซนอลมันจะมีดีอย่างหนึ่ง
ดีแคลไลท์เจ็บ ซาก้าเจ็บ นะ
เนี่ยผมวิเคราะห์เลยว่าอาร์เซนอลถึงจะเจอหนักแต่ว่าเขาได้โอเลกาดกลับมา
แล้วก็ โอริกาเจ็บสมมุตินะ
แล้ว
เจ็บอีกไง
ไม่เจ็บแล้ว
<laughs> ทีนี้
ก็จะมีบอลแทงทะลุช่องอะไรเพราะแต่ก่อนมีแค่บอลลูกเตะมุมอย่างเดียว
บอลโยงแต่ก่อนมีแต่บอลโยง
ลูกเตะมุมอย่างเดียวเพราะว่า
บอลสเต็ป
ไม่ดีอาจจะโหดก็ได้นะอาร์เซนอล
ฟันธงปีนี้เราถามนายลึกๆนายคิดว่าใครแชมป์
แมนเชสเตอร์ซิตี้
อ้าวนายพูดอย่างนี้มันก็เสียหายดี
เอาว่าแมนเชสเตอร์เข้าวิน แล้วก็อาร์เซนอลที่2ลิเวอร์พูลที่3แมนยูที่4
นายยังเอาใจเด็กหงส์นะให้ลิเวอร์พูลอยู่ที่สามแล้วนายก็อยู่ที่สี่
ลิเวอร์พูลไม่ ลิเวอร์พูลไม่ที่สองก็ที่สาม
อือหือ
ลิเวอร์พูลยังไงก็
ไงก็มาใช่ไหม
ทำเป็นเล่นไป เราก็แซวๆอย่างนั้นแหละจริงๆเขามีศักยภาพ
ไอ้ยาจริงๆนายก็ยังแอบกลัวๆใช่ไหม
สูง ไม่กลัวหรอกก็มันเป็นความจริงยอมรับความจริงหน่อย
นาย
ยอมรับมา10 ปีแล้วเขา
นายเป็นแฟนแมนยูที่ จริงๆนายมีความคล้ายกับบอบูนะ ไอ้ความคล้ายกับบอบู ความคล้ายของนายก็คืออายุมากเหมือนกัน <laughs> เออ จริงๆเราก็แอบเชียร์แมนยูนะจริงๆแมนยูเป็นทีมหนึ่งที่เราดู จำนวนการดูถี่พอๆลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลนี่คือเราดูทุกนัด
จำนวนการแช่ง
แต่แมนยูนี่ คือถ้าเราไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็จะดูนะ
อื
แต่เราต้องบอกผ่านสื่อตรงนี้เลยว่า
ม
เราไม่เคยเชียร์แมนยูเลย
แน่นอนอยู่แล้วจะเชียร์แมนยูทำไม <laughs> ก็เหมือนเราอะเลย
เราเชียร์ให้ เราเชียร์โอ้โห
อ๋อผมเชียร์แมนยูตลอดไอ้ผมเชียร์ลิเวอร์พูลตลอด
โอ้โห เรานี่เชียร์ทีมคู่แข่งตลอด
อ๋อ
แต่ว่าช่วงหลังก็แมนยูทำได้ดีนะ ก็โอเคมีความผิดหวังเล็กน้อยแต่ก็ ยินดียินดียินดี
โอนาน่าแหละเราจะบอกตัวหลักเลยโอนาน่าเนี่ย
ยินดียินดี แต่แมนยูนี่เราเองก็
ตัวเดียวเลย นายรู้ไหมว่าแคเมรูนไม่ได้ไปบอลโลกแล้ว เพราะโอนาน่าตัวเดียวเลย
ไม่เป็นไรหรอกก็ มันก็คง มองหลายๆอย่างแหละเออใช่เรามองว่าแมนยูก็โอเคนะพอขายโอนาน่าไปก็ทีมก็ค่อนข้างดีขึ้น
อ๋อ อืมในประตูนี่สำคัญสำคัญมากๆแต่ไม่มีอาริซอนนายก็รวนแล้ว แมนซิตี้ไม่มีดอนนารูม่าก็รวนตอนนั้น
ใช่แต่แมนซิตี้มัน แก้ไขได้ไวนะมันรู้เลยว่าจุด
มีเงินนี่ คนมีเงินไหนเจ๊
เป๊ปนี่มันอ่านเกมเก่งนะ มันรู้ว่าจุดอ่อนของมันคืออะไรพอแต่ว่าแมนซิตี้ช่วงเดอะบอย ย้ายทีมแล้วก็ช่วง กองกลางที่มีปัญหาเรื่องอาการบาดเจ็บ โรดิโก้ชื่ออะไรนะไอกองกลางของแมนซิตี้ตัวที่ได้บัลลงดอร์ชื่ออะไรนะ
อ๋อโรไอ โรโรดิโรเนี่ยแหละโรดี้โรดี้
โรดี้ทีมชาติสเปนแต่ว่าเราว่ากองกลางแมนซิตี้น่าจะยวบยวบ
โอ้ตัวนี้มัน ยวบ
แม่งเสือกหากองกลางตัวดีๆเข้ามาแทนได้ดีมาก
มีเงินทุกอย่างทำอะไรก็ได้
คือผู้จัดการทีมแล้วก็เขาน่าจะ
แมนเชสเตอร์ซิตี้
มีพวก เอเย่นมีอะไรทีม
มี ทีม support
support ที่ดีมี
มีสนามซ้อมที่ดีมีอะไรดีหมด
หลังบ้านที่ดี ลิเวอร์พูลปัญหาหลังนี่คือแบบ
สู้ครอบไม่ได้หรอกเราบอกตรงๆนะ
เป็นปีๆแล้วนะ ถ้าถามเรานะจริงๆ แม่งเขาก็ต้องมองว่ามันต้องมีคนที่จะต้องมาทดแทนใช่ไหมช่วงนั้นฟานไดเจ็บ โกนาเต้เจ็บยังไม่ซื้อกองหน้าเฉยงง
เราไม่ว่านะ แมนซิตี้อ่ะให้เทนฮากมาคุมก็แชมป์
ไม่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 ใช่
<laughs>
มันไม่ใช่ จริงๆโค้ชสำคัญเอ้ยมีช่วงหนึ่งแมนซิตี้ก็แผ่วไปแพ้แพ้แพ้ช่วงต้นฤดูกาลอ่ะ ถามว่าถ้าช่วงนั้นเอาเทนฮากมาแม่งยำ
นายในประตู
ทีมอื่นยำแน่นอน
อ๋อ
แล้วจริงๆเราจะบอกนายนะในทีมอ่ะโค้ชสำคัญเมื่อไหร่ที่โค้ชหมด ความศรัทธาของนักเตะนะทีมรวนเลย
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ไหม เหมือนถ้าเทนฮากมาแล้วก็นักเตะเก่าๆเหมือนแมนซิตี้อย่างเงี้ยเขาไม่ได้ให้การยอมรับโค้ชอย่างเงี้ย
อืม
มันก็รวนแมนยูเคยมาแล้วเหมือนเฟอร์กี้ออกนี่ดูรู้เลย
รวน
ใช่ แม่งแบ็คแฮมมั่ง
รวนเรเซซัส
โรนัลโดมั่งเห็นไหมก็ไม่ได้แบบ นี่ไงคือใหญ่กว่าโค้ชอ่ะเอออารมณ์มันใหญ่กว่าโค้ชทีมมันก็ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เหมือนเฟอร์กี้นี่ มันต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเซอร์เนี่ย คือ นักเตะไม่มีทางใหญ่กว่าโค้ชคือต่อให้คุณเล่นเก่งมากเนี่ย
ใช่
คุณก็ต้องเอาทีมใครมาเอิดนี่ก็คือเฟอร์กี้แม่งจับแขวนเลยจับดองเลยใส่กระปุกดองเลยอ่ะ
ใช่ยาสตัม
เออ
เดวิดแบ็คแฮมก็โดนมาแล้ว
มันก็เลยทำให้แมนยูช่วงนั้นนี่คือยอมแม่งเชียร์ลิเวอร์พูลเหนื่อยต้องบอก
อืม
แมนยูแม่ง แต่ว่าพอเฟอร์กี้ อำลานี่โอ้โหมันเป็นอะไรที่แบบ แฟนลิเวอร์พูล
สมัยเฟอร์กี้อยู่
แม่งตีปีกอ่ะเออตีปีกอ่ะ
สมัยเฟอร์กี้อยู่โอเชียเฟชเชอร์ยังเล่นดีเลยตัวกากาก
เออ ขนาดเวสบาวแม่งยังทำประตูได้เลยงงมาก
เม็ดบ้า แต่เม็ดบาวนี่เราชอบนะเป็นการส่วนตัว
มันก็เลยทำให้จริงๆแล้วเหมือนที่บอกว่าจริงๆโค้ชนี่สำคัญมากพยายามดึงศักยภาพของนักเตะเหมือนบางคนแม่งเล่นไม่ดีนะ
อืม
แม่งเฟอร์กี้ยังให้เล่นแล้วแบบแม่งกลายเป็นเล่นดีไปเลยเออ อืม เหมือนคล็อปไงคล็อปมาเปลี่ยนลิเวอร์พูลชัดเจน
คอปนี้แม่งเก่งจริง
เป็นบอลที่
เออยังมีหนังสือครอปเก็บไว้เลย เป็นแบบต้องเก็บไว้เป็นที่ระลึก
เบื่อเนาะพอมันเป็นบอลเบรกทีมชาตินี่เราไม่ได้ดูเลยเราดูพรีเมียร์ลีกนั่นนะ
เล่นบอลสนุก เราดูลิเวอร์พูลยุคคล็อป ไม่ได้ว่าบอกจริงนะยุคคล็อปในลิเวอร์พูลเล่นสนุกดูก็สนุกถึงจะแช่งก็สนุก แต่ ยุคของสล็อตนี้
อาเนอร์
สบายสบาย
สบายสบาย
บอลเฉยๆแต่ก็ชนะนะชนะ1-0
เฉยเฉย ไม่ตื่นเต้นเนาะ
1-0ตลอด
ลิเวอร์พูลแข่งไปตอนนี้10
2-0
นัด ใช่ไหมเอ้ย11 นัดแพ้ 5ชนะ6ไม่เสมอเลยนะฤดูกาลนี้เห็นไหม
อืม อืม
คือถ้าไม่หัวก็ก้อยอ่ะเหมือนที่บอก
อืม
คือถ้าปรับ วันไหนนะเราสังเกตกราเฟนแบกเล่นไม่ดีนะ แม่งวันนั้นลิเวอร์พูลแม่งไม่ชนะ วันนั้นที่เจอล่าสุดเจอแล้วแมนซิตี้เนาะ
ล่าสุดเจอ
แพ้แมนซิตี้อ่ะนะ
แพ้แมนซิตี้อืม
3-0 กราเฟนแบกแม่งเล่นไม่ดีเลย เล่นไม่ดีเลยโอ้โห แล้วก็ ส่ง
เป๊ปมันก็ไปจับ มันก็ส่งทีมไปประกบไอ้นี่แล้ว
ไม่แต่เราข้องใจนะข้องใจว่า
โดกูตอนโดกูอะโหด
ไอ โอลิเวอร์ ไมเคิลโอลิเวอร์นี่เราว่ามันต้องมีปัญหาอะไรกับลิเวอร์พูลแน่มันไม่ชอบเลยเราว่านี่เพราะว่าลูกนั้นจริงๆเนี่ย
มันน่าจะไม่ชอบลิเวอร์พูล
VAR มึงไม่ต้องท้วงแล้วเพราะว่า กรรมการก็ยืนอยู่ตรงนั้นใช่ไหม พอไปดู VAR ก็เหมือนเขานี่กันเห็นว่ามีประเด็นใช่ไหม มีประเด็นเรื่องนี้ใช่ไหม
มี เรื่องน่าจะจบได้แหละเพราะว่ามันผ่านไปละ อย่าไปซีเรียส เดินหน้าต่อไป เป็นวิธีที่ดีที่สุด
นัดหน้าเจอฟอเรสต์หลงป่าเปล่าวะ
โอเคโอเคแค่นี้ก่อนนะครับ เจ็บตรงนี้ เล่นบอลนี่มันหนักจริงๆต้องวิ่งอย่างเดียวละ
ในเวลาไหนซื้อโอเควิ่ง support ดี
ซื้อมา ครับวันนี้ก็วิ่งได้แค่2 กิโลแล้วครับ เนื่องจากว่าวิ่งไปสักพักหนึ่ง เหมือนกล้ามเนื้อมันกระตุกนะครับ เหมือนกับกล้ามเนื้อระเบิดนะครับ <laughs> ก็ ต้องหยุดวิ่งก่อนนะครับสัก 3-4 วันนะครับก็ วันนี้ EP 3 EP วิ่งที่30ก็จบลงอย่างบริบูรณ์นะครับ ก็เดี๋ยวเราพักผ่อนก่อน ก็ช่วงระหว่างนี้ก็อาจจะไปฟิตเนสนะครับฟิตเนส แทนแล้วก็ทำ EP อย่างอื่นแทนนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะครับเราต้องประคบน้ำแข็งแล้วครับเพราะว่า ถ้าปล่อยให้หายเองเนี่ยน่าจะเป็นอาทิตย์นะครับ แต่ถ้าประคบน้ำแข็งเนี่ย ไม่ต้องกลัวแป๊บเดียวก็หาย โอเคครับ โอเคครับประคบน้ำแข็งก่อนก็เดี๋ยวก็ดีขึ้นนะครับ